เหตุผลของศาลการค้าสหรัฐเนี่ยระบุว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่มีอำนาจนะครับตัวชม คือทรัมป์เนี่ยออกคำสั่งให้เก็บภาษีเหล่านี้ โดยอ้างสถานการณ์ฉุกเฉินที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ศาลการค้าสหรัฐไม่เห็นด้วยนะครับ กรณี การที่สหรัฐขาดดุลการค้ามากมายไม่ใช่ภาวะฉุกเฉิน จึงไม่ใช่อำนาจของประธานาธิบดี ที่จะไปใช้วิธีนี้ โดยศาลการค้าสหรัฐระบุว่าเป็นอำนาจของสภาคองเกรสคือรัฐสภา เป็นผู้พิจารณาเกี่ยวกับภาษีการค้า ศาลการค้าสหรัฐระบุนะครับว่า กฎหมายที่ทรัมป์ใช้อ้างอิงเนี่ย มันไม่ได้ให้อำนาจประธานาธิบดีในการกำหนดอัตราภาษีศุลกากรระหว่างประเทศ คณะผู้พิพากษาทั้งสามคณะผู้พิพากษาคือสามคน
ยืนยันว่ารัฐสภาเท่านั้นที่จะมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการกำกับดูแลการค้ากับต่างประเทศ
นี่ฮะโดยคำพิพากษาของศาลการค้าซึ่งถือเป็นศาลชั้นต้นเนี่ย ระบุในคำตัดสินนะครับตัวชมว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขต ศาลไม่ได้ตัดสินว่าการใช้ภาษีศุลกากรตอบโต้ของประธานาธิบดีเพื่อกดดัน จะมีประสิทธิภาพหรือฉลาดหรือไม่
แต่การใช้ลักษณะแบบนี้ถือว่าไม่สามารถยอมรับได้ ไม่ใช่เพราะว่าไม่ฉลาดหรือว่าไม่มีประสิทธิผลแต่เป็นเพราะว่ากฎหมายของรัฐบาลกลางไม่อนุญาตให้ทำ
เมื่อวานนี้เหมือนกับโลกหลายประเทศโลกอกเลย แปลว่ามันจะจบไปเลยย้อนกลับไป โดยไม่เพียงแต่ ระงับหรือยกเลิกเท่านั้น คำสั่งของศาลการค้าสหรัฐยังกำหนดว่า ห้ามรัฐบาลใช้คำสั่งนี้เก็บภาษีต่อไป
ในอนาคตด้วย
ส่วนผู้นำเข้าที่เสียภาษีไปแล้ว
ถ้ายังไม่ได้คืนอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถยื่นขอคืนเป็นกรณีกรณีได้
ศาลยังพิพากษาสั่งรัฐบาลทรัมป์เนี่ย
ออกคำสั่งใหม่โดยสะท้อนถึงคำสั่งห้ามถาวรภายในสิบวันค่ะ
รัฐบาลทรัมป์อุทธรณ์ทันทีท่านผู้ชมครับ และผลจากการอุทธรณ์ ออกมาอย่างรวดเร็ว ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพลิกกลับไปเป็นแบบเดิมเลย
ค่ะ
หมายความว่าการเก็บภาษีของทรัมป์จะกลับมาเดินหน้าต่อไปทันที โดยศาลอุทธรณ์กลางรัฐบาลกลางสหรัฐระงับคำตัดสินของศาลการค้าอีกทีหนึ่ง ศาลอุทธรณ์ระบุว่า
ศาลได้ระงับการพิจารณาคำตัดสินของศาลชั้นล่างเพื่อให้มีการพิจารณาคำอุทธรณ์ของรัฐบาลสหรัฐก่อน
นั่นก็แปลว่าระหว่างศาลอุทธรณ์พิจารณาเนี่ย ให้การเก็บภาษีเดินหน้าต่อไป
สนับสนุนคลิปโดยใจโอโฮม
นี่คือไม้ระแนง
ทนแดดทนฝนทนทุกสภาวะ ปลวกมอดไม่กิน
บังแดดบังลมได้แต่ปรับทิศทางลมได้ สามารถบังตาที่ใครที่จะคนภายนอกจะมองเข้ามาเห็นหมดเลยใช่ไหมเอาไม้ระแนงนะครับไม้ระแนงไปวางเรียงไว้บังตาทำเป็นประตูทำเป็นรั้วได้ คนถึงนิยมไม้ระแนงมาก
มีให้เลือกหลายแบบหลายสี สั่งซื้อได้แล้วในตะกร้า